สวัสดีครับ
ไว้มาโอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
อุ้ยมาทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย
ครบค่ะขาดพ่อแม่
มาทั้งครอบครัวครับ
ใช่ใช่ไม่ใช่ทำเป็นพี่น้องอยู่แล้วแต่ว่า
<laughs>
นานๆทีจะได้เห็นแบบมากันแบบครบเซตขนาดนี้อ่ะ
ค่ะครบเซต
ใช่ครับ
พร้อมนะคะ
ยังไม่ไปไหน
แล้วนะ
โอเค
อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นน่าจะเป็นวันดีเลยที่ได้เห็นคู่พี่น้องมากันแบบว่าเราออกงานพร้อมกันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับงานนี้
ครับ ครับดีครับ เป็นเกียรติมากที่อ่าได้ร่วมงานกับ Tatler อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มาขึ้นเวทีใน
ครับ
Tatler Best เหมือนกันในฐานะศิลปิน เราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ปีนี้ก็เลยกลับมาเป็น Creator สำหรับ Halftime Show วันนี้นะครับภูมิใจมาก ๆ ที่ได้นำเสนอสิ่งที่มันไปในทิศทางเดียวกับรางวัลที่จะมอบให้อ่าทุกสาขาก็คือ Restaurant Bar แล้วก็โรงแรมนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากโชว์นะคะ พวกเราก็มีช่วยกันคิดโชว์ แล้วก็รวมไปถึงโชว์พิเศษกับน้องต้าห์อู๋ นี่คือเป็นครั้งแรกเลยที่ วี ทรีโอ้ ได้ร่วมงานกับน้องต้าห์อู๋ จะบอกว่าน้องเก่งมากๆ อยากให้ใครอยู่เนี่ยต้องรอชมเลยค่ะ เพราะว่าโชว์พิเศษมากเลย Half Time Show ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ถือว่ามาร่วมร้องเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ วันนี้ on stage นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเตรียมโชว์มาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญร้อยเรียงเป็นแบบหลายรสชาตินะ ไม่ใช่แค่ วี ทรีโอ้ อย่างเดียว มี element ของ อุ๊ย บอกได้หรือเปล่า <chuckles>
ถ้าบอกได้คือคืออย่างว่านะดนตรีมันสามารถเกิดขึ้นกับอะไรก็ได้
ใช่
สมมติเรามีไมโครโฟนก็ทำให้เป็นดนตรีได้ใช่ไหมครับ
อาใช่
เรากำลังพูดถึงอ่าร้านอาหารบาร์แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งที่จับต้องได้ในร้านอาหารในบาร์ในโรงแรมเนี่ยเอามาสร้างเป็นเสียงเพลงนะครับร่ว่มกับ
อืมใช
วี ทรีโอ ไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกมากคือ Time Soul Percussion
ใช
นะครับซึ่งเป็น percussion group ที่เล่นได้สนุกสนานมากๆนะมันมีความมีความเป็นศิลปะ
่
มีความเป็นป๊อปมีความเป็น dance อ่าอยู่ใน สิบห้า นาทีที่จะเป็น half time show วันนี้ดังนั้นอ่าดีใจครับที่ได้เอาความ creative มาใส่ในในในงานในงานนี้ครับ
แต่ละคนตื่นเต้นกันไหมครับเพราะว่านานๆทีอย่างเราเองอะแบบจะได้เห็นแบบเป็นการรวมวงของเราแล้วก็ได้มาแสดงกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์กับงานนี้ด้วย
ค่ะ
โอ้ยงาน Tatler เราภูมิใจอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบพูดถึง Tatler นะ เราก็มีความภูมิใจที่ได้เล่นงาน เพราะว่าอย่างดูแขกที่มาเนี่ยมาเยอะมากหลายจากหลากหลายประเทศถือว่าเป็นค่ล้ายๆกับตัวแทนชาวไทยนะ
จาก หลายประเทศใช อืมใช่
คน
ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาตื่นเต้นเฉย ๆ เรามามอบความสนุกให้นะคะ วันนี้ก็เต็มที่ แล้วก็วันนี้โชว์ วี ทรีโอ้ เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูหลายปีแล้วเนี่ย ครั้งนี้ได้ดูแบบจุใจแน่นอน แล้วก็สนุกมาก ๆ นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกัน
มันจะมีเซอร์ไพรส์ความพิเศษยังไงบ้างครับเพราะว่าเรา
อุ๊ย
โอ้
ห่างหายกันเป็นนิดนึงอาจจะมีแบบ
ถ้าถ้าพูดแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
เอออาจ
แต่
แต่
จะแบบ
แย้มๆหน่อยได้แย้มๆหน่อย
ก็คือแบบ
spoil
ได้
พร้อมเต้นหรือเปล่าล่ะเออ
พร้อมเต้นหรือเปล่า
อ่า
แต่นึกถึงวงเราก็จะนึกถึงเครื่องดนตรี
<laughs>
เครื่องดนตรีใช่
ใช่ แต่ไม่ เราไม่ได้มาแบบว่า แบบมานิ่ง ๆ มาขรึม
อ่า
ๆ ไม่ วันนี้เรามา <tsk> ให้ทุกคนได้ขยับตัวกัน
วันนี้ขนอะไรให้หายคิดถึงบ้างครับสำหรับเพลงที่จะนำมาฝากในงานนี้ครับ
อ่าถ้าเรายังนึกภาพดนตรีคลาสสิกกับน้องต้าอู่ไม่ออกนะฮะวันนี้จะได้เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับถ้ายังนึกภาพดนตรีกับกะละมังกับแก้วกับอ่าอะไรนะจานชามต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงวันนี้จะได้เห็นเราจะได้เห็นดนตรีที่อยู่กับทุก hospitality นะครับทั้งโรงแรม่บาร์แล้วก็ร้านอาหารนะครับ
ใช แล้วก็ curate มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ใช่จริงเราไม่ได้ไปไหนนะเราอยู่อย่างนี้สามคนเราเดินทางแสดงตลอดจะไม่ได้มาทักทายพี่ๆ
เราอยู่ตลอด
แต่แค่แบบไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแบบ
สื่อมากก็
ใช
สาธารณะ
ใช่ ไม่สาธารณะ
่ๆ
ปิดตัว ปิดตัว
งานปิดงานปิด
วันนี้เปิดตัว
<laughs> งาน
งานปิด
เอ
ปิด
แต่ที่จริงก็คือยังทำ
อ
ทำตลอด
เพลงทำวงด้วยกันอยู่ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ก็ไปแสดงมาหลายที่ทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ค่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็เอาความสุขมาให้คนไทยเหมือนเดิม
อันนี้ขออนุญาตถามต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย วาย ทู เค หรืออะไรเงี้ยเข้ากับปัจจุบันเพราะว่าหลายๆคนแบบ
อ๋อ
อย่างเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่นี่ไงแต่เราอะไรเงี้ยต้องแบบให้มันเข้ากับสถานการณ์หรือปัจจุบันอะไรเงี้ย
หลายๆเจนอาจจะแบบ
ใช่ อุ๊ย แต่ว่า วาย ทู เค มัน comeback แล้วนะ เออ
เออ
<chuckles> เป็น กลายเป็น in trend แล้วอีกรอบหนึ่ง ใช่
ใช่
ไม่
สมัยนู้นเพลง เพลงบรรเลงคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันแปลกใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ใช่เพราะมันมีแค่ไม่กี่วงอาจจะ
ตอนนี้ไม่แปลกแล้วนะ
ตอนนี้ทุกคนฟังหมดแล้ว
ไม่จริงเด็กเจนใหม่เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากๆเขาฟังเพลงทุกทุกแนวมันไม่มีแบบขาร็อกขาขาแจ๊สขาอะไรแล้วมันมีทุกขาอยู่ด้วยกันในคนคนเดียวดังนั้นมันเป็นเวลาที่ดีมากที่รุ่นใหญ่อย่างเรานะครับจะมีพื้นที่
ใช่
ไม่เลยเกิดทัน
เล็กๆให้ให้เจนใหม่ก็ได้ฟังกันบ้างใ
เกิดทันก็คือเก้า
ตั้งเขาเรียกว่า
ช่ไหมฮะ
ศูนย์นะเออ
ตั้งแต่เล็กจนโตโตมาด้วยกันน่ะแหละ
เออ
<chuckles>
ก็คือดูพัฒนาการไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
วิวัฒนาการ
ตั้งแต่ผมดำเป็นผลขาวแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เลยไม่เลย ยังหล่อเหมือนเดิม
แฟชั่น แฟชั่น <chuckles>
ค่ะอันไหนๆมารวมตัววงแล้วขายงานสักหน่อยแล้วก็ฝากถึงงานนี้เผื่อแบบใครไปติดตามหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้
ค่ะ
คิดถึงวงเราอ่า
ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
วีทรีโอ้ นะคะ ก็ติดตามได้ทาง Facebook นะคะ วีทรีโอ้ แล้วก็ ไอ จี วีทรีโอ้ Band นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ เรายังมีแบบงาน เอ่อ ผลงานออกมาตลอด ตอนนี้มีอยู่ในซีซันของ Music is is Everywhere นะคะ แล้วก็ วี ทรีโอ้ and Friends ที่เราไป เอ่อ จะไปจอยกับเพื่อนศิลปินต่างๆนะคะ ก็รอติดตามกัน ใช่ จริงๆเรามีแบบเล็กๆออกมาตลอด
ใช่ครับ
เออ
ไม่กำลังกำลังอยู่ในช่วงที่เอ่อเรียกว่าไงเดียปรับปรุงเอ่อ
เออให้หายคิดถึง
renovate ตัวเองแล้วกัน
อ
อ๋อ
นะครับดังนั้นหลายๆผ่ลงานที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ฝากพี่ๆสื่อนะครับ
าใช
ค่ะ
ใช่
เอ่อ
ติดตามได้
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะครับเป็นศิลปินเอ่อกลุ่มใหม่หน้าใหม่นะฮะ
หน้าใหม่
ส่วนเดี๋ยวพี่น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวฮะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่
ประสบการณ์ก็โอเคอยู่
<chuckles>
ต้องเรียนรู้จากเมื่อ
ได้อยู่
เมื่อกี้ขึ้นเวทีกับน้องต้าอู่นี่ได้เรียนรู้กับน้องยุค
เอา
ยุคใหม่เยอะเก่งมาก
อืม
เด็กยุคใหม่เขาแบบคล่องแคล่วเนาะ เขาแบบตึ๊ดๆๆทำเร็วเราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่
ความสามารถหลากหลาย
โอเคไหมคะขอบคุณ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ๆมอง นะคะอินเสิร์ตนะ
ไม่แสดงว่าจะได้เห็นกลับมาเล่นแบบนี่เนาะ
โอ๊ยสนุก โชว์วันนี้สนุก
ใช่
สิบเจ็ด